สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรีวิวหลังการใช้งานนะครับสำหรับรอกหยดน้ำนั่นเองนะครับวันนี้มาถึงคิวเจ้า shimano curado นะครับ bfs xg นะตัวนี้ถ้าใครติดตามน้าหนวดไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube จะเห็นบ่อยๆว่าน้าหนวดเอาออกไปใช้งานนะครับเคยผิดคิวบ้างก็มีนะครับปลาช่อนนี่ก็ถือว่าตกสนุกเลยนะครับสำหรับน้าหนวดแต่พูดตรงๆน้าหนวดอาจอาจจะเอามาใช้ไม่ถูกงานแล้วแต่นะแล้วแต่ใครที่คิดว่ารอกตัวนี้มันเหมาะสมยังไงนะครับแต่น้าหนวดที่เลือกมาเพราะว่าหนึ่งแม่งรอนะครับ แล้วก็สองตอบโจทย์นะครับมี spool ตื้นนะครับน้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ได้แบรนด์ Shimano ด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวน้าหนวดพามาดูสเปคข้างกล่องกันก่อนดีกว่านะครับสเปคข้างกล่อง ของเจ้า shimano curado bfs เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับหมุนซ้ายนะครับสเปคข้างกล่องไปกันแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นอัตราทดนะครับ gear ratio นะครับ แปดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับรอบหมุนค่อนข้างเร็วนะสำหรับตีเหยื่อแปะชายฝั่งแล้วก็กรอมาเร็วๆอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับ สามจุดห้า กิโลกรัมก็อยู่ในสเปคย่านของคู่แข่งเขาก็พวกไดว่า แอร์อ่าไดว่าอัลฟาแอร์อะไรต่างๆนะครับพวกนี้ก็กลุ่มอ่าสเปคประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวมันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมตัวนี้น่าจะมีน้ำหนักมากกว่าพวกอัลฟาแอร์หน่อยนึงนะครับแต่ก็ถือว่ายอมรับได้ไม่มีปัญหานะครับลูกปืนนะครับเจ็ดบวกหนึ่งนะนี่ลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ อัตราการเก็บสายนะครับหมุนแขนหมุนหนึ่งรอบเนี่ยเก็บสายได้แปดสิบสองเซนติเมตรนะครับการจุสายนะครับฟูโรคาร์บอนนะครับก็สายแปดปอนด์นะครับจุได้ห้าสิบเมตรนะครับสายฟูโรนะครับอ่าเอาแปดปอนด์จุได้สี่สิบห้าเมตรอ๋ออ่าแปดเขาเรียกตีเป็นเมตรกับเป็นหลานะครับถ้าเป็นเมตรก็คือได้ห้าสิบอ่าได้สี่สิบห้าเมตรถ้าเป็นหลาก็ได้ห้าสิบ ห้าสิบหลานะครับสาย พี อี นะครับถ้าสิบห้าปอนด์เนี่ยได้สี่สิบห้าเมตรนะครับอ่าถ้าสิบห้าปอนด์ได้เอ้ยไม่ใช่ถ้าสิบห้าปอนด์ได้สี่สิบห้าหลานะครับก็ลองไปเทียบกันเอาเองนะครับ อ้าว นั่นก็เป็นนะครับสเปคโดยรอบของตัวมันนะครับนี่เลยอ่ะโอ้ย น้าหนวดก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับอ้าวมาดูที่ตัวจริงของมันนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะค่อยๆบรรยายไปให้นะครับตอนนี้เดี๋ยวดูเรื่องของความหล่อในตัวมันก่อนนะนี่เลย เป็นตัวเนี่ยตัวเนี่ยมันเป็นสีเทานะครับเทาเข้มแหละเทาดำนะครับแล้วก็ spool มันเห็นไหมครับนี่เป็น spool เอฟ ที บี นะครับ เอฟ ที บี ย่อมาจากอะไร Fitness Tune Brake System นั่นเองนะครับก็เป็นเทคโนโลยีของทาง Shimano เขานะครับตัวนี้เขาทำเป็น spool ตื้นนะครับสเปคของมันก็พวกงานตีเหยื่อเบาต่างๆนะครับงาน stream นะครับตกกระสูบอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่น้าหนวดเองก็ใส่คันเบ็ดเอาไว้ตีปลาช่อนก่อนเป็นอันดับแรกเลยชอบนะครับมันหล่อด้วยนะครับบนตัวมันนะครับอย่างที่บอกนะครับรูปทรงนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่คือ Curado BFS นะครับนี่นะตัวตัว knob เนี่ยเป็นยางนะครับยาง อี วี เอ หรือเปล่าหรือว่ายางอย่างดีแหละนะครับอืมนี่นะครับโดยรอบเลยนะครับจริงๆแล้วถามว่าตัวเนี่ยน้าหนวดชอบองค์ประกอบมันครบและแทบไม่ต้องแต่งเลยนะครับแขนอะไรพวกนี้มันก็สวยดีอยู่แล้วนะครับเป็นแขนแบบตรงนะตรงไหมงุ้มงุ้มนิดนึงงุ้มนิดนึงนะครับ Star Deck ก็สวยนะครับ Star Deck นี่น่าจะเป็นโลหะเลยแหละนะครับไม่เป็นอลูมิเนียมก็อะไรสักอย่างแหละนะครับน้าหนวดไม่กล้าแกะเหมือนกันนะครับแล้วก็ body ของตัวนี้นะครับเป็นฮากาเนะ body นะครับซึ่งเป็นฮากาดี้เอ้ยไม่ใช่ซึ่งเป็น body ที่มีชื่อเสียงของทาง Shimano อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะแล้วก็ BFS xg Shimano นี่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดดูรอบๆให้นะครับตัวนี้นะ made in Malaysia นะครับ เอ็กซ์ จี แอล นะครับ เอ็กซ์ จี แอล ก็คืออ่าอ่าเกียร์เกียร์รอบสูงแล้วก็ L ก็คืออ่าหมุนซ้ายนั่นเองนะครับอืมนี่รอบ แปดจุดสอง เห็นไหมครับเขียนไว้ ด้านขวาด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็เขียนว่า Curado แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับมีหกระดับนะครับมีหกระดับแค่นั้นเองนะครับค่อยๆปรับเอานะก็เป็นบริการ service ของ True Service ด้วยนะครับแต่ว่าน้าหนวดไม่มั่นใจว่ามันเป็นยังไงนะไม่เคยใช้งานเหมือนกันครับตรงนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ Shimano ที อี พี ไม่รู้แหละคืออะไรไม่รู้นะครับเอานั่นก็คือรูปร่างนะครับภายนอกของมันนะครับเป็นยังไงบ้างล่ะนะก็หล่ออย่างที่น้าหนวดบอกไหมล่ะแล้วก็สิ่งที่น้าหนวดชอบคือมันเล็กนะครับต้องพูดตรงๆนะ body มันเล็กมันกระชับมือเลยอะนะครับน้าหนวดถึงชอบมากๆเลยชอบหยิบเอาไปใช้งานมากๆคือหนึ่งมันเบานะครับแล้วก็มันเล็กด้วยนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะ แล้วเอาไปประกบคู่กับคันของน้าหนวดนะไอ้คัน Storm Discovery นะ อีกหนึ่งร้อยสิบกรัมอ่ะแล้วคิดเอาดิ น้ำหนักตัวมันกับตัวคันเนี่ยรวมกันยังไม่ถึงสองขีดเลยนะครับยังไม่ถึงสองขีดเลยนะย้ำนะคือถือตีได้ทั้งวันนะสบายเลยนะครับ Star Deck มีเสียงนะเนี่ย Star Deck มีเสียงแล้วก็ปรับคอน spool ปรับคอน spool ไม่มีเสียงนะครับปรับคอน spool ไม่มีเสียงนะครับวัยรุ่นนี่ปรับคอน spool ไม่มีเสียงอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูความลื่นไหลของมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับไปที่เบาสุดเลยนะครับ ปรับหน่วงมาที่เบาสุด นี่หน่วงมันจะไม่มีเสียงด้วยนะครับหน่วงมันจะเป็นแบบหนืดๆปกตินี่แหละนะครับ นี่นะ ความลื่นของเขานะครับ เดี๋ยวนะเอาหมุนนี่ก่อน นี่นะครับ Shimano แค่นี้ก็ลื่นไหลแล้วนะครับสบายๆแล้วว่าแต่มันติดสีอะไรมาเนี่ย <laughs> ลอกใช้งานนะครับน่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างไม่รู้อะนะครับน่าจะเป็นสวะเศษสวะอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ นั่นแหละครับความหล่อของเขานะแบบแบบนี้เลยนี่หนึ่งเลยนะข้อดีนะ body เล็กนะครับน้ำหนักเบาถามว่าเบาที่สุดในตลาดไหมไม่แต่แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ ก็คือไม่ไม่ได้ยากไม่ได้ยากสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะครับ body เล็กนะครับถือจับกระชับหล่อด้วยนะครับมีคลิกเสียงนะครับแล้วก็ตอนปลาลากมีคลิกเสียงด้วยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยตอนปลาลากมีคลิกเสียงด้วยนะครับ เห็นไหม อ่านะตอนปลาลากมีคลิกเสียงในโคตรไหลอ่ะโคตรลื่นนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่น้าหนวดเอาไปใช้งานเนี่ยก็เอาไปใช้งานคู่กับพวกกบยางปลายางแค่นั้นเองนะครับสองอย่างนะครับ ที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกนะครับเคยผิดคิวนะครับเคยผิดคิวที่ดอนตูมนะครับนครปฐมไปเกี่ยวหางสวายมาโอ้โหสายเกือบหมด spool นะใครถ้าใครจำคลิปนั้นได้นะครับสายเกือบหมด spool นะครับจนต้องเอามือกดคือไอ้สวายนี่มันลากเบรกออกอยู่แล้วต้องเอามือกดลังไว้อะกด spool ลังไว้อะเออค่อยๆแบบเพิ่มกำลังเบรกให้มันอะนะครับก็เอาเข้ามาจนได้นะครับตีก็ดีไปแล้วไปเกี่ยวหางไงพลาดอะผิดคิวอะเอาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปลาไปโอ้โหมันเอาอยู่นะกับคันนะเวทหกขีดสิบสองอะนะครับอืมตอนนั้นประกบคู่คันเวทหกขีดสิบสองนะครับพอไม่ได้เอาปลากลับนะรั่วแม่งด่าเลย <laughs> ทำไมมึงไม่เอากลับนะครับนี่แหละครับเป็นความสวยของมันเดี๋ยวน้าหนวดเปิดฝาหน่วงแม่เหล็กให้ชมนะครับเปิดตรงนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมีอ่าเขาเรียกโปกายโยเกะอยู่ด้วยนะครับปลดล็อกแล้วก็ต้องหมุนนะครับหมุนลงนะครับถ้าไม่หมุนลงก็เปิดไม่ได้นะครับนี่ ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับของ Shimano นี่นะครับเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อ่านะไม่ต้องไปอัพอะไรกันหรอกนะครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับเขาทำมานี่แน่นอนอยู่แล้วอะนะครับแล้วก็ลูกปืนเนี่ยเป็นมันจะมีลูกปืน bfs อยู่หนึ่งลูกนะครับเพราะว่าในในกล่องเนี่ยเขาจะแถมน้ำมันมาอยู่สองชนิดนะครับน้ำมันสำหรับหยอดลูกปืนแบบธรรมดาเดี๋ยวนะน้ำมันหยอดลูกปืนกับน้ำมันหยอดอ่าเขาเรียกว่ากลไกการเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับจะมีอยู่สองน้ำมันที่ติดมาให้นะครับฉะนั้นเลือกใช้ดีๆนะน้ำมันขวดไหนที่ใช้สำหรับการหยอดลูกปืนขวดไหนที่ใช้กับสำหรับการหยอดกลไกอื่นๆนะครับเช่นตัวหนอนอะไรพวกนี้นะครับเฟืองตัวหนอนอะไรพวกนี้นะครับ อ่านี่เป็นฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ดูตัว spool เดี๋ยวไปดู spool นะครับ T อ่า เอฟ ที บี spool นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น spool แกนยาวนะครับอ่านะครับ เอฟ ที บี spool นี่ spool แม่งเบานะครับแต่น้าหนวดว่าก็มีสักมาสัก เจ็ดแปด กรัมหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะอืม เป็นไปได้แหละนะไม่เคยชั่งเหมือนกันนะลองดู เออเก้ากรัมเลยนะครับ spool นะก็ถือว่าเบานะก็ถือว่าเป็น spool เบาที่ ที่อ่ น้ำหนักเนี่ยอยู่ในท้องตลาดที่เขานิยมกันว่าเป็น spool เบานะครับนี่เก้ากรัมเองนะครับสำหรับ spool ตัวนี้ spool สวยนะสีเขียวสวยดีนะครับ เอฟ ที บี นะครับเทคโนโลยี เอฟ ที บี นะครับ Fitness Tune Brake System นะครับตัวนี้ก็เป็น เทคโนโลยีของทาง Shimano เขานั่นเองนะครับ body นะครับฮากาเนะ body นะหนวดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับฮากาเนะ body คือลึกๆนะหนวดยังไม่ได้ศึกษานะว่ามันเป็นวัสดุอะไรนะครับไอฮากาเนะ body เนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเทคโนโลยีที่มีใช้อยู่ในรอกตัว top ๆของทาง Shimano อยู่แล้วนะครับแล้วก็นำมาใส่เจ้า curado bfs xg ตัวนี้ด้วยนะครับนี่นะก็เฟืองเดี๋ยวนะ pinion pinion เป็นเป็นทองเหลืองนั่นแหละนะครับเดี๋ยวนะ ทองเหลืองหรือว่าอลูน่าจะเป็นทองเหลืองแต่ว่า main gear เนี่ย main gear ไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับตัว main gear นะ อ่ะนี่ก็เป็น รูปทรงนะครับความหล่อของมันนะครับแล้วก็ที่น้าหนวดประทับใจเลยอ่ะมาพูดถึงเรื่องข้อดีเลยดีกว่าข้อดีนะครับ อ่าเอารวมทุกอย่างเลยนะข้อดีนะก็มีทั้งความหล่อนะครับหล่อด้วยนะครับแล้วก็อ่าความเบานะครับความเบานะครับแล้วก็ถามว่าตอบโจทย์ไหมก็ตีได้ลื่นนะครับตีได้ลื่นด้วยแบบฉบับของอ่าการจูนของ Shimano นะครับก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับคือของที่มันมีแบรนด์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ไว้ใจได้ก็คือเรื่องของคุณภาพสินค้านะครับสีสวยนะครับแล้วก็ตัว spool สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิเออนะแต่จริงๆเวลาใส่สายเราไม่เห็น spool หรอกนะครับองค์ประกอบที่เขาให้มาเนี่ยก็สวยแล้วนะครับน้าหนวดก็ว่าถามว่าถ้าคนไม่ชอบแต่งรอกก็ถือว่ามันลงตัวแล้วแหละนะครับเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเป็นแขนดำมันจะไม่ค่อยสวยพอเป็นแขนสีเงินปั๊บนี่โอ้มันมีมันเหมือนทำของแต่งมาให้เสร็จเลยนะครับตัวปรับคอน spool ก็สวยดีนะครับหมุนได้ง่ายนะครับหมุนไม่ยากนะครับ ข้อดีอื่นๆนะความลื่นไหลก็ดีนะครับ skipping นะหนวดไม่เคยตีนะไม่เคยนำไปใช้ตีสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปตีด้วยเพราะว่า <laughs> ไม่มีหมายให้ตี skipping นะครับเออนะข้อเสียนะครับข้อเสียของมันก็ กำลังเบรกมันน้อยนะครับแต่ว่ามันเขาเซตมาให้มันเหมาะสมกับตัวรอกอยู่แล้วนะครับเราจะไปพูดว่าเป็นข้อเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละรูปแบบอยู่แล้วนะครับอืมนะก็ถือว่าเป็นกึ่งๆแล้วกันกึ่งๆแล้วกันใครอยากไปอัปเกรดเรื่องของพลังเบรกก็ไปทำกันเองแล้วกันนะสำหรับตัวเนี้ยนะมันทำได้อยู่แล้วแหละนะครับเรื่องของงาน modify ถ้าเรื่องของความหล่อความสวยเนี่ยมันมันมาอยู่แล้วนะครับเรียบง่ายดีนะครับน้าหนวดก็มองว่าดูดูมันเรียบง่ายดีส่วนใหญ่น้าหนวดปรับเบรกก็ประมาณเบรกเบอร์ไม่ใช่ปรับหน่วงก็ประมาณเบอร์สองครึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ถึงสามนะครับ ก็ใช้น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กรัมถึงเจ็ดกรัมนะโดยประมาณที่น้าหนวดใช้น้าหนวดก็มีกบยางหรือปลายยางสัก สี่จุดห้า กรัมจนไปถึงกบยางไซส์ขนาดแปดกรัมนะโดยประมาณขนาดนั้นเองนะครับข้อเสียในใจจริงๆมีไหมไม่มีใช้แล้วชอบนะครับก็มีผลงานให้ชมกันอยู่แล้วนะครับเห็นเห็นได้จากในคลิปบ้างหรือในรูปผลงานที่น้าหนวดเอามาลงให้บ้างนะครับนั่นก็เป็นผลงานนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเจ้า Shimano Curado BFS นะครับตัวนี้นะครับก็ทักมาหาน้าหนวดได้ลองอ่าส่งคอมเมนต์อะไรมาสอบถามกันได้ว่าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนนะครับตรงนี้ใช้จริงนะครับนำมารีวิวหลังการใช้งานกันนะครับหรือว่าใครที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็มีความเห็นยังไงบ้างกับการประสิทธิภาพนะครับความชอบความไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้แชร์ประสบการณ์กันเนาะอ่ะวันนี้นะครับวาจาใดนะครับที่ไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่ไม่ครบถ้วนผิดพลาดไปบ้างนั้นหนวดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง Page Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับนี่น่าจะครบหนึ่งหมื่นซับแล้วขอบคุณมากขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนมากๆเลยไม่คิดมาก่อนว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เลยนะครับเมื่อก่อนว่าจะทำเล่นๆปัจจุบันกลายเป็นว่าโอ้โหพอทำทำไปเริ่มสนุกนะครับนะอ่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับน้าหนวดกับ Shimano Curado BFS xg นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายปูนปูน